วรินทร์ภาษีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่อุดรธานีนะคะ เรามาดูแปลงนาข้าวที่เราเคยถ่ายรูปไปให้ในคลิปก่อนนะคะ พอคลิปนี้เกิดอะไรที่เห็นได้แตกต่างได้ชัดเจนมากเลยนะคะ ดูต้นข้าวค่ะ ต้นข้าวของเราฝั่งนี้นะคะ คือฝั่งที่เราฉีดพ่นด้วยยูรีน่านะคะ ต้นข้าวเราจะดูหนาค่ะทุกคนนะคะ ต้นข้าวเราจะดูหนาแล้วก็สูงนะคะ สูงท่วมคันนาเลยนะคะ ทุกคน สูงท่วมคันนาเลยนะ สูงท่วมคันนาเลย คราวนี้พอฝั่งนี้นะคะ แล้วอยู่เพียงแค่นะคะ เท่ากับคันนาเองนะคะ เนี่ยความแตกต่างเห็นแล้วเห็นแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะมาดูเลยค่ะ เนี่ยค่ะ การแตกกอนะคะ แตกกอไม่ใช่แตกคอ การแตกกอนะคะ แตกกอดีมากเลยนี่ดูต้น โอ้โหต้นใหญ่มากนะคะ ต้นใหญ่ใบหนาสีเขียวนะคะ แต่ไม่ใช่เขียวปีนะ เขียวเขียวเขาเรียกอะไร เขียวมรกตเหรอคะ ดูสิเนี่ยโอ้โหต้นใหญ่มากเลยนะคะคราวนี้เรามาดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เราไม่ได้ฉีดพ่นด้วยยูรีน่าดูต้นข้าวนะ มันแกรนนะทุกคนนะคะ มันก็ตามสภาพเนาะมันไม่ได้อาหารที่สมบูรณ์นะคะ เนี่ยค่ะ น่าเห็นใจจังเลยนะคะ น่าสงสารต้นข้าว เราต้องรีบเอายูรีน่ามาฉีดพ่นแล้วค่ะ อันนี้นะคะไอวลินภาษีค่ะ อยู่มุมเดิมเห็นไหมคะ มุมเดิมที่ถ่ายในคลิปแล้ว <coughs> ที่ผ่านมานะคะ ตรงนั้นเป็นเนินดินนะคะ เห็นสังเกตได้ชัด แล้วก็แปลงนี้นะคะ ข้าวอย่างหนาเลยนะคะ ข้าวอย่างหนาเลย ซึ่งแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเจนนะคะยูรีน่าชนิดน้ำนะคะ เราสามารถที่จะฉีดพ่น 1 ลิตรนะคะ 1 ลิตรฉีดพ่นได้ถึง 5 ไร่นะคะ ประหยัดมากกว่าเกือบเอาเกือบดีกว่านะคะ ประหยัดเกือบ 10 เท่าของยูเรียชนิดเม็ดนะคะ แล้วเราฉีดพ่นโดยไม่ต้องรอฝนนะคะ เราฉีดพ่นได้เลย ไม่ต้องมีน้ำเราก็ฉีดพ่นได้นะคะ เพราะเราใช้น้ำผสมแล้วก็มาฉีดพ่นเลย ข้าวเราอุดมสมบูรณ์แน่นอน